พูดถึง การที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ย แล้วมีที่ปรึกษาเนี่ย นะเราก็ต้องฟังที่ปรึกษา แต่เราก็ไม่ได้เชื่อว่าที่ปรึกษาจะถูก 100% นะฮะก็เหมือนพระพุทธเจ้าท่านพูดว่าอย่าเชื่อเพราะเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะฮะผมเนี่ย ขึ้นรถไฟฟ้านะครับจากสถานีเมืองทองเนี่ยจะไปอยุธยานะไม่ถึงว่าไปต่อรถ ที่เป็นสายไกลนะเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าจากเมืองทองเนี่ยให้ไปลง หลักสี่แล้วต่อหลักสี่เนี่ยไปที่บางซื่อ นะซึ่งมันขึ้นย้อนไปนะฮะแต่ที่จริงเนี่ยเราก็ลงที่หลักสี่ แล้วก็ต่อหลักสี่ไปดอนเมืองก็แค่สถานี2สถานีเองแล้วต่อจากดอนเมืองเราก็ไปอยุธยาได้อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยคำแนะนำต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังจากคนอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องมาตัดสินใจเอง